กับผมอีกแล้วนะครับสำหรับ Mazda 2 นะครับ เกี่ยวกับ iStop นะครับ ถ้าตัว e-loop หรือว่า iStop มันโชว์ขึ้นมานะครับ มันมี 2 วิธีนะครับ เรามี 3 วิธีโทษทีนะมี 3 วิธีในการจัดการเกี่ยวกับระบบ e-loop หรือ iStop ด้วยนะครับ ก็คือ วิธีที่ 1 ก็คือเปลี่ยนคาปามันนะครับ การเปลี่ยนคาปาก็ราคาก็ 20,000 กว่าบาทตามที่เพื่อนๆรู้จักราคาอยู่แล้วนะครับ วิธี 2 คือ ไม่สนใจนะ <laughs> คือยกเลิกมันไปเลยนะ โดยการเขียนไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ วิธีที่ 3 เพิกเฉยนะก็คือกดปิดนะมันมีสวิตช์กดปิดนะแต่ว่า มันก็จะต้องเจอปัญหา อื่นตามมาก็คือไฟเด้งโชว์ขึ้นมานะครับ ก็มี 3 วิธีนะวิธี 3 คือเพิกเฉยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ วิธีผมเนี่ยผมจะทำการ ยกเลิกมันนะครับโดยใช้โปรแกรม ForScan นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะต้องเสียหลายเส้นมันนะครับ และทำการ เปลี่ยนชื่อมันนะครับ อย่างเช่น ตัว iStop เนี่ย หลักการในการทำเนี่ยก็คือ ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อมันจากชื่อเดิมมันเป็นสมศักดิ์นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อจากสมศักดิ์เป็นสรยุทธ์นะครับ มันก็จะไม่ทำงานเลยนะวิธีการนี้หลักของมันแค่นี้นะครับ ก็คือตัว iStop เนี่ยมันจะมีชื่อหรือมีรหัสของมันนะครับ0110 อะไรประมาณนี้นะ เราก็จะกลับตัวเลขมันนะครับเป็น 1010 นะครับ ของมันจะเป็น 0110 เรากลับตัวเลขมันอาจจะเป็น 0101 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะ ก็คือวิธีหลักการง่ายๆก็คือ เปลี่ยนตัวเลขมันนะครับ เปลี่ยนตัวเลขมันนะมันบังคับตัวเลขมา ในโปรแกรมเนี่ยมันจะบังคับตัวเลขมาอยู่แล้วนะครับ คือ ในตัวของเครื่องยนต์ทุกตัวเนี่ยมันจะถูกโปรแกรมมานะครับว่า มัน จะต้องการ โปรแกรมนี้โดยใช้ ชื่อของโปรแกรมเนี่ยมันใช้ชื่อแบบไหนนะเราก็จะทำการ เปลี่ยนโปรแกรมมันไปซะนะครับ เปลี่ยนชื่อมันนะ สมศักดิ์เป็นสรยุทธ์ไปเลยนะ เวลา เครื่องยนต์กล่อง ECU ของเครื่องยนต์ต้องการเรียกชื่อสมศักดิ์นะครับ แต่สมศักดิ์ไม่อยู่แล้วนะครับ สมศักดิ์ถูกลบออกไปแล้วนะครับ ผมทำการเปลี่ยนชื่อนะแต่มันยังเป็นคนเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าตัว คาปามันก็ยังอยู่ในรถอยู่นะครับ ผมไม่ได้ถอดออกนะครับ แต่ว่าผมทำการเปลี่ยนชื่อมันไป มันก็จะไม่ทำงานนะ คือกล่อง ECU เรียกชื่อไปแล้วนะเอามันไม่อยู่ มันไม่อยู่ มันไม่พร้อมที่จะทำงาน ก็ไม่ต้องให้มันทำงาน ระบบ iStop ก็ไม่ต้องทำงานเลยนะครับ นี่วิธีการง่ายๆนะครับ ส่วน เมื่อมีการเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราอยากจะเอากลับคืนมาแต่ก่อนที่จะเอากลับคืนมาเราต้องเปลี่ยนคาปานะฮะ 20,000 กว่าบาทนะครับสมมุติเพื่อนๆจะทำการ restore กลับมานะก็ระบบมันกลับมาก็ได้เหมือนกันนะก็กลับไปเปลี่ยนชื่อนะจากสรยุทธ์ก็กลายเป็นสมศักดิ์เหมือนเดิมนะครับ คือในระบบมันก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ นั่นก็คือวิธีการ เขียนนะเขียนในโปรแกรม ให้กล่องเนี่ยมันรู้ว่า ไอตัว iStop หรือ eLoop เนี่ย มันถูกเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับคือมันไม่ได้อยู่ ในรถคันนี้แล้วนะครับมันถูกเปลี่ยนชื่อแล้วก็ถูกแทนด้วยคนอื่นซึ่งไม่รู้ว่ามันจะทำงาน iStop ได้ไหมนะ คือกล่องเครื่องยนต์ก็เมื่อสมศักดิ์ไม่อยู่นะครับสรยุทธ์มาก็ไม่รู้จะทำงาน เหมือนสมศักดิ์ไหมนะกล่อง ECU ก็ ไม่อยู่ก็ ไม่ต้องทำนะ หน้าที่นี้ก็ไม่ต้องทำนะ ระบบก็ถูกปิดโดยปริยายโดย ถูกปิดโดยถาวรครับ ไม่ต้องมีการกวนใจเกี่ยวกับพวก iStop eLoop นะครับ ซึ่งระบบนี้ เพื่อนๆบางคนอาจจะ ไม่เข้าใจนะมันทำงานยังไง กรณีที่เราขับรถไปแล้วนะติดรถติดไฟแดงเนี่ยเครื่องยนต์มันจะดับเองนะครับ พอไฟเขียวปุ๊บเราแตะคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์จะทำการสตาร์ทรถขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องกด push start หรือว่าบิดกุญแจ start นะครับนี่คือระบบของ iStop นะครับ คล้ายๆกับระบบของพวกไฮบริดนะครับไฮบริดเขาจำลองพวกไฮบริดมานะครับหรือพวก มอเตอร์ไซค์ PCX ถ้าเพื่อนๆเห็น จอดรถจอดอยู่นะเครื่องยนต์ก็จะดับพอเราบิดคันเร่งเครื่องยนต์ก็จะติดแล้วก็ไปเลยนะครับ ซึ่ง วิศวกรของ Mazda เนี่ย เขามาดูงานที่เมืองไทยนะครับก่อนที่เขาจะทำการออกแบบตัว iStop ขึ้นมานะครับ เขามาดูรถ ที่แถวเยาวราชนะครับก็คือพวกรถตุ๊กๆนะ เขาสังเกตว่ารถตุ๊กๆเวลารถติดนานๆเนี่ย ตุ๊กๆมันจะดับเครื่อง นะ เพื่อนๆจะสังเกตเลยนะดับเครื่อง พอรถเคลื่อนตัวเขาจะสตาร์ทเครื่องนะแต่ พวกตุ๊กๆเนี่ยมันต้องบิดสตาร์ทนะสตาร์ทด้วยมือนะเขาก็เลยเอาแนวคิดเนี่ยไปทำนะอันนี้มั่วแล้วนะมั่วอย่าเชื่อผมมากนะ คือมันระบบเป็นแบบนี้ก็คือทำให้เครื่องยนต์ดับพอ รถเคลื่อนตัวแล้วก็เราก็เหยียบคันเร่งปุ๊บเครื่องยนต์ก็จะทำการสตาร์ทขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีการสตาร์ทเครื่องบ่อยมากนะมันก็จะเปลืองแบตเตอรี่ลูกเล็ก รวมทั้ง capa ด้วยนะมันจะมีแบตเตอรี่ลูกเล็กแล้วก็ capacitor ลูกใหญ่ๆอยู่ข้างหน้ารถหน้ากันชนรถนะครับ มันก็จะมีการเปลือง เพราะว่ามันต้องใช้งานบ่อยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือไดสตาร์ทนะไดสตาร์ทจะต้องถูกสตาร์ทเครื่องบ่อยขึ้นนะครับ ฉะนั้น ผมก็บอกแล้วนะครับ มันมี 3 วิธีนะให้เลือกว่าเราจะทำยังไงนะครับ วิธีแรกนะครับ มีตังเยอะหน่อยก็เปลี่ยนคาปาเลยนะ20,000 กว่านะครับ เปลี่ยนคาปาไปนะครับ มันก็จะไม่โชว์ไฟ ให้เราเนี่ยกังวลนะครับ วิธี 2 ก็คือทำการเนี่ยที่ผมกำลังทำนะ โดยใช้โปรแกรม FORScan นะครับ เป็นโปรแกรมแท้เลยนะครับ ซึ่งผมลงทุนซื้อนะฮะ ซื้อแล้วก็ซื้อ license ด้วยนะฮะ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนชื่อมันนะเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก 0110 เป็น 1001 อะไรประมาณนี้นะฮะวิธีการนี้คือ เปลี่ยนนะแต่ว่าต้องทำในโปรแกรมมันนะครับ พอทำในโปรแกรมมันปุ๊บ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือโปรแกรมแท้เนี่ย มันสามารถอัดไฟล์เข้าไปโดยตรงๆเลยนะอันนี้ผมชอบมากเลยนะโตต้าน่าจะทำแบบนี้ด้วยนะฮะพอแก้ ในส่วนของ ระบบของมันปุ๊บเนี่ยมันก็อัดเข้าไปเลยนะมันคล้ายๆกับโปรแกรม จูนรถนะฮะคือจูนแล้วอัดเข้าไปเลยนะอัดไป real time ตอนนั้นนะไม่ใช่ว่าจะต้องมาอัดทีหลังนะดับสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้วก็อัดทีหลังนะอันนี้ ผมชอบมากเลยนะก็ ปิด iStop eLoop ไปเลยนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 ไม่สนใจนะก็ทำการยกเลิกโดยใช้ มือเนี่ยกดปุ่มมันตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ เราก็ต้องกดมันหน่อยนะครับ แล้วเลือกเอาฮะแล้วแต่ความสะดวกนะครับของเพื่อนๆนะครับ สะดวกแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีนักวิชาการนะเข้ามาต่อว่าผมอีกนะครับว่าเขาทำมาระบบมาดีอยู่แล้วทำไมจึงต้องไปดัดแปลงสภาพของมันนะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นของ คุณหมอนะ คุณพยาบาลโทษทีนะเพิ่งเรียนจบพยาบาลนะเงินเดือนน้อยนะแล้วก็ เขาทุกครั้งที่เครื่องยนต์ดับเนี่ยคือเขาเพิ่งหัดขับรถนะครับแล้วเขาซื้อ Mazda 2 มาเนี่ยเขาเพิ่งหัดขับรถพอเครื่องยนต์ดับเนี่ยเขาก็ใจคอไม่ค่อยจะดีนะครับ เขาก็ตกใจนะครับ แล้วก็ เขากลัวว่า ระบบอื่นมันจะเสียตามมาอย่างเช่นพวกแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับรู้ไดสตาร์ทนะครับ หรือถ้าเปลี่ยนคาปานะก็ 20,000 กว่าบาทซึ่งเขาเพิ่งเรียนจบมานะฮะยังไม่มี ทุนมากมายเท่าไหร่นะครับเขาก็เลย มาปรึกษากับผมนะครับก็ไลน์มาปรึกษากันนะครับผมก็ยินดีในการปิดนะครับ ปิดโค้ดของ iStop ไปเลยนะก็จูนปิดเลยนะถ้าเพื่อนๆมี มีปัญหาเกี่ยวกับตัว iStop หรือ eLoop นะครับก็ปรึกษาได้นะครับในการปิดถาวรเลยนะคือไม่ใช้มันนะครับแต่ว่า เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่อีกนะครับคือ restore มันได้นะครับมันก็จะมีฟังก์ชัน restore ก็ง่ายๆก็กลับไป เปลี่ยนชื่อมันนะจากสรยุทธ์ก็มาเป็นสมศักดิ์เหมือนเดิมนะมันก็ทำงานเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ระบบเขาถูกออกแบบมา ให้ดีนะครับฟังก์ชันเขา คิดค้นออกมาดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ย กับเพื่อนๆที่เป็นช่างเนี่ย ซนนะฮะคืออยากจะปิดมันเองนะฮะก็ ผมก็ ขออภัย นักวิชาการนะฮะที่จะมาดุด่า เพื่อนๆช่างแบบพวกผมที่ทำการปิด iStop นะครับ มันเป็นวิธีการนะที่ว่าเราไม่ต้องการใช้ iStop ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ iStop ก็ได้นะครับ เหตุผลอีกข้อหนึ่งในการปิดตัว iStop นะครับมัน พอใช้ไปนานๆมันจะเริ่มรวนครับ มันจะดับกลางอากาศเองนะครับคือวิ่งวิ่งไปแล้วมันจะดับกลางอากาศโดยที่ไม่ได้ติดไฟแดงนะครับ นี่คืออีกเหตุผลหลักนะครับหรือว่ากำลังยูเทิร์นแล้วมันดับนะครับคือมันดับเครื่องของมันเองนะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักที่ผมต้องทำการ ปิดตัว iStop นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับฟังและรับชมนะครับเจอผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้ สวัสดีครับผม